ขากล้องแต่ละกล้อง
ว้าว
สวัสดีครับ วันนี้ได้ต้อนรับ วีออส นะครับคันหนึ่งเดินทางมาจากกทม ติดตามโครงการมาจาก YouTube กว่าจะหาเบอร์โทรศัพท์ได้ เบอร์เก่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เบอร์เก่า
อ่าเบอร์เก่า
ก็คือเครื่องเสียหมดแล้วครับ
อ๋อ
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
อ๋อผมชื่อประคองครับ
ครับ
มาจากพระโขนง
พระโขนงติดตามโครงการจาก
ครับ
YouTube ใช่ไหมครับ
ครับติดตามโครงการจาก YouTube
แล้วก็
ก็ หาดูเอาอะไม่งั้นก็ไม่รู้
ครับ
ไม่รู้จะไปเชื่อที่ไหน <laughs> ครับ
หลังจากเข้าโครงการไปแล้วการขับภาคสนามก่อนกับหลังมีความแตกต่างไหมครับ
รู้สึกเลื่อนดีนะรู้สึกเลื่อนดีแต่ไม่รู้ว่าใช้ไปนานๆจะยังไงต้องเดี๋ยวอีกคราวหน้ามาจะบอก
ครับ ครับผม
<laughs>
ดูสังเกตดูน้ำมันกินน้อยกว่าเก่าแล้วกินมากกว่าเก่า
ครับอืม
แล้วก็เลี้ยงน้ำมันในถังไว้นะครับ
ครับ
อย่าให้น้ำมันหมดน้ำมันยุบหน่อยยังเติม
อ๋อหมด ไม่ได้ไม่ได้
คือเราวิ่งยุบนิดเดียวเติมนิดเดียวเติม
ต้องมี ครับ
ครับเพื่อเลี้ยงน้ำยาล้างหัวฉีดไว้ให้นานที่สุด
อ๋อมันจะอยู่ได้นานใช่ไหม
ครับ
ไม่งั้นจะหมดพร้อมน้ำมัน
อ่าน้ำมันหมดหมดตาม
ใช่น้ำมันหมดก็หมดด้วย
ครับ
ครับผม
ครับผม
อืม
อยากฝากอะไรถึงคนใช้รถรุ่นเดียวกับ อ่า วีออสเหมือนกับเราบ้างครับ
อืมถ้าถ้าใครใช้แก๊สใช้น้ำมันเนี่ยถ้าถ้า รักษารถต้องควร
อืม
ฟังเสียงวาล์วหน่อยครับเพราะถ้าดังเนี่ยอันตรายอะเพราะว่าเราใช้เราใช้แก๊สไม่ได้ใช้น้ำมัน
ครับ
ถ้าใช้น้ำมันน้อยอ่ะพูดง่ายๆแก๊สมันราคามันถูกหน่อย
ครับ
แต่ค่าใช้จ่ายก็แพงหน่อย
หมายถึงว่าเสียงเครื่องยนต์ดังกราวๆขึ้นมาเราก็ต้องตรวจสอบนะครับ
<laughs> ตอนนี้นะ ใช่ ใช่ใช่
ถ้าสมมุติว่าเครื่องมันเงียบเกินไปหมายหมายถึงว่าวาล์วจะเริ่มยันจะมีการสั่น
ใช่
นะเราก็ใช้วิธี ตั้งวาล์วใหม่แล้วก็เคลือบฝาวาล์วให้แข็งแข็งแรงนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งจะไปเติมรถอะไรฮะ
อ๋อจะเก็บไว้เติมคันนี้แหละครับ
อ๋อครับผม
เพราะว่ามันไม่ไหววิ่งไปวิ่งมาทีค่าใช้จ่ายสูง
ครับ
แล้วแล้วรู้สึกเหนื่อย ถ้าอายุมากๆนะ
ครับผมครับ
<laughs> อายุน้อยๆไม่เป็นไรหรอกขับสบาย
ครับ ครับผม
ครับ
ครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผมครับผม
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ฟอร์ดเฟียสต้านะฮะ อาการเป็นอย่างไร เจ้าของรถเชิญทางนี้หน่อยครับ
ครับ
รถคันนี้เป็นอะไรมาครับ
อ๋อมาดูเรื่องอะไรก็เรียกอะไร บี ดี เอส เหรอ
เอ บี เอสนะ
เออ อ่า
เอ บี เอส
ครับ
ไปเข้าศูนย์เขาว่ายังไงอ่ะ
อ๋อเข้าศูนย์เขาบอกว่าต้องให้เปลี่ยนเลยครับ
ไม่เปลี่ยนเลย
ครับ
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
มามันบอกว่าสองหมื่นกว่าบาทครับ
ครับ
แล้วผมก็ไม่มั่นใจว่าบริษัทมันชัวร์เปล่า ตกลงก็บอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนแล้วมึงให้ให้ให้สักสองปีได้มามันก็ไม่ยอม ก็ของมันไม่รู้จะชัวร์เปล่า
ครับ ผมใช้ห้างนะ
<laughs> ใช่ปะ
แล้วมาถึงใหญ่ยนต์ตอนนี้แก้ไขได้หรือยัง
อ่าก็แก้ไขได้แล้วครับ
ต้องเปลี่ยนอะไรปะ
ไม่ต้องครับ
ต้องเปลี่ยนเลยนะ
อ่าครับ
ลองใช้ดูนะ
อ่าครับ
มันเพียงแต่สกปรกแล้วมันโค้ดมันค้าง
ครับ
ตอนนี้เรามาบำรุงรักษา
ครับ
เติมสารเคลือบ
ครับ
เครื่องยนต์สารเคลือบเกียร์นะฮะแล้วก็เคลือบบ่าวาล์ว
ครับ ครับ ครับ
ก็ แล้วก็ล้างหัวฉีด
ครับ อ่าเจอเจอหมอใหญ่ครับ
เพื่อลดการสึกหรอครับ
เจอหมอใหญ่ เจอหมอใหญ่
ลืมแนะนำตัวเองมาจากไหนครับ
อ่า อ๋อผมมาจากลพบุรีครับ
ลพบุรีนะครับ
ครับ
ครับผม
ผมชื่อนนทพลครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะ
อ่าดีใจด้วยที่มาเจอหมอใหญ่
ครับครับ
อ่า
หมอรถนะครับหมอรถ
อ่าหมอหมอหมอรถกับหมอใหญ่เหมือนกันน่ะ อืม
อันนี้ เจ้าของรถจะเติมน้ำยาล้างหัวฉีดด้วยตัวเองนะครับ